แดดประเทศไทยร้อนมาก กินใบท่อมก็เอาไม่อยู่นะครับ มาตอบคอมเมนต์คนพี่ท่านนี้นะครับผมถามว่ามีดีแม็กเก่าตัวเตี้ยไหมครับ พี่เขาคอมเมนต์ต่อว่าสูงเมตร80นะครับนี่ครับพี่ ใบนี้เลยนะครับผมนี่ ใบนี้เป็นตู้ของดีแม็กตัวเก่านะครับ สูงเมตร80นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับนี่ สภาพนี้ ผมคอมเมนต์ไป 1,500 บาทนะครับไม่ได้15,000 บาทจริงๆ ได้สภาพนี้นะครับผมสวยเลยนะครับถือว่าสภาพดีนะครับ 85%นะครับผมบอกกันตามตรงนะครับ ไม่หมกเม็ดถ่ายให้ดูทุกมุมนะ ประตูท้าย สมบูรณ์นะพี่นะ สมบูรณ์นะพี่นะนี่ฮะไฟท้ายก็มีเป็นไฟลาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดภายในให้ดู เนี่ย เด็กเขารอเช็คไฟ ภายในตู้ <laughs> ตลกนี่คือมานั่งดู นั่งรอเช็คไฟนะครับนี่ เช็คไฟให้พี่เขาดูหน่อย ฮะไฟเลี้ยวเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนไฟหรี่ ไฟหรี่เป็นสีขาว ข้างนี้นี่ลองกระพริบให้พี่เขาดูหน่อย ต้องสมจริง พริบพริบพริบไฟหรี่ไฟหรี่ โอเคนะครับพี่ นี่ไม่อัดก็ประมาณนี้เลย ไม่อัดก็มีตำหนิครับ มีบุบมีปูบมีทะลุนิดนึงนะครับผมก็ตามสภาพเลยนะครับผมราคานี้ไม่แพงนะพี่นะ10,500 บาทนะครับผมรับประกันรั่วซึมตลอดอายุการใช้งานนะครับผม บอกตรงไม่อยากให้พลาดนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ ถูกมากนะครับผมไม่อยากให้พลาดกันนะครับผมถ้าที่สนใจนะครับผมสอบถามเข้ามาได้ครับ แอดไลน์ก็ได้ครับที่เบอร์โทร 0886329397 นะครับนี่ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ดูนะครับทางไลน์นะครับผมขอบคุณมากครับ